พาผู้ตรวจการมาตรวจงาน <laughs> ไป มาเบิ่งข้าวเกิดดีบ่
ทำงานแม่นะ
เกิดดีขนาดเลย งามคัก
เห็นน้ำ
เบิ่งทางนี้ ข้าวป้าดาวก็งามคักพุ้นล่ะ โอ้ เป้าหมายเฮาคือต้นบักม่วง เฮาสิไปเอาบักม่วง พุ้น เต็มต้นอยู่พุ้น มาเด้อ มาเด้อ มา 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 มาเอาบักม่วง เอาบักม่วงก้นซ่อนก่อน มา มา มาพี้ นั่นเด้ บักม่วงนั่นเต็มต้นอยู่นั่น หล่นถิ่มเบิดล่ะ เสียดาย เอาไปเฮ็ดบักม่วงแผ่นก็ได้ตัวนี้ ข้าวก็งามคัก คือหว่านได้พอดีคักแท้บัดนี้ นี่ บักม่วงของเรา เสียก่อน นี่แสคือใหญ่แท้บัดนี้ นี่แสหนักกว่าคนอีกเด้อนี่ เด้อ มาเก็บบักม่วงซอยแหน่ โอ้ย หล่นเต็มพื้นอยู่ เหลือหน่อยแล้ว ใกล้สิเบิดแล้วเด้นี่ เดี๋ยวเฮาเอาก้นซ่อนไปไว้ถ้ากิน เก็บเด้อ หล่นละหนึ่ง หล่นเร็วแท้วะ เดี๋ยวมดมันอันคูใส่หัว ออกมาก่อน
แอกหลาย
ต่อยเอาก่อน